อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือของหวานนะครับ เดี๋ยวพี่ธันวาจะไปซื้อของหวาน ต้องซื้ออะไรบ้างครับของหวาน
โอ้ของนั้นเนี่ยมันจะมีกุหลาบจามุนนะมีเพียรา
อุ้ย
มีลาดูดูสิข้างในนี่มีของ
ไปดูนะครับไปดู
ข้างในนี่มีของหวานเยอะมากเลยดูสิ
ขนมเยอะมาก อุ้ย อันนี้
อันนี้คือตะเกียงดินใส่น้ำมันแล้วก็มีด้ายที่จะจุด
โอเคนอกจากตะเกียงแล้วเห็นจับอันนี้
นะ วอลนัทแต่ว่า
วอลนัทที่ชิปแอมมังเอาไปกินน่ะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจากตรงนี้ซื้ออะไรครับต้องซื้ออะไร
เดี๋ยวเราจะมีนะมีหมากเนี่ยจะซื้อหมาก
ซื้อหมากด้วย คือซอยนี้นะครับของก็เยอะคนก็เยอะอีกนะฮะ
ลองกินไหมกินทั้งหมดเลยนะ
ลองครับ เราก็เคี้ยวกันไปเลยใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณครับนี่นะครับเรียกว่าอะไรนะจ๊ะหมากหวานนะครับ
อันนี้ หมาก ใช่
ในนี้ก็จะมีเหมือนเป็นมะพร้าว
มะพร้าวแล้วก็มีน้ำผึ้งมีหลายอย่างนั้นแล้วหมากแข็งๆแล้วก็มีการพูด้วย
มีน้ำผึ้งด้วยนะ เราก็จะใช้นี้ ในงานประเพณีด้วย อ๋อเอาเลยฮะ
เอาเลยเอาเลย
หวานนะครับ เพลินเลย อยากจะเอาไปไหว้ห้าตอนนี้เหลือ 3แล้ว
นะ
กินอยู่2
ป้าเขาไม่เอาตังค์ให้ฟรี
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณ
อันนี้เลือกอะไรครับมีเทียนแล้วเมื่อกี้ผมเห็นเทียน
ใช่มีอันนี้คือมีเทียนนะ
แล้วก็เป็นถั่วเป็นอัลมอนด์เป็นหิมพานต์
ใช่พวกนี้เนี่ยมี
ผาลำ
อินทผลัมใช่อินทผลัม
อินทผลัมก็ใช้นะครับ
ต้องใช้แล้วก็มี
ลูกเกด
ลูกเกด แล้วก็มีถั่ว
แอลมอนด์
อัลมอนด์นะ
ต้องเลือกเอาเหรอครับหรือไม่เอาทุกอย่างเลยยังไงครับ
ไม่ เราเอาแต่บางอย่างที่เราต้องใช้दिदी
แล้วแต่เรา
यसको कति भयो?
ประมาณว่าพี่ธันวาบอกว่าถ้าซื้อหมดนี่ลดให้หน่อยได้ไหม
75 बाट भयो
นี่มาทุกปีเลยนะ
นะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อ
อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือของหวานนะครับเดี๋ยวพี่ธันวาจะไปซื้อของหวาน ต้องซื้ออะไรบ้างครับของหวาน
โอ้ของนั้นเนี่ยมันจะมีกุหลาบจามุนนะมีเพียรา
อุ้ย
มีลาดูดูสิข้างในนี่มีของ
ไปดูนะครับไปดู
ข้างในนี่มีของหวานเยอะมากเลยดูสิ
ขนมเยอะมาก อุ้ย หลักๆเลยที่ต้องมีสักหนึ่งชิ้นคืออะไรครับ
เนี่ยลองชิ้นที่ขาดไม่ได้คือลาดู
ลาดูเพราะอะไร
ใช่ ลาดูก็คือเป็นของที่พิฆเนศ ชอบทาน
ทางร้านนะครับจะมีกล่องมาให้กล่องเสร็จปุ๊บเลือกหยิบขนมใส่ได้เลยนะครับ
ใช่ พิสตาชิโอหนึ่งอันนี้กุหลาบจามุนหนึ่ง
ขนมไข่เต่าเหรอเหมือนมาก
อันนี้กุหลาบจามุนเป็น
เป็นนม
นม
หม้อแกงอย่างเงี้ย
คล้ายๆหม้อแกงอันนี้
อ๋อโอเคลองดูไหม
อร่อยไหม
यो खान मिल्छ होइन?
หยิบได้เลยไหมขออันนึงครับ
एउटा लिन मिल्छ?
รสกุลล่า
ล
रसगुल्ला।
สกุล่าหรือว่านมชีส อ๋อ
หวานสุดๆเลยใช่ไหมหวานสุดๆเลยใช่
หวานสุดๆหอมนมนะครับ
ของอินเดียเนปาลต้องหวานอยู่แล้ว
หอมนมมากเลย โอ้โหขนมเนปาลนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบแบบติดหวานหนักๆเนี่ย
ของเนปาลอร่อยอยู่แล้ว
ก็มี แต่ถ้าอยากหวานน้อยๆดิมลงมาหน่อยเอาให้มันมีถั่วไว้
มาได้เลย
ใส่ถั่วเยอะๆ
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ที่มันมีถั่วผสมในนี้กินเพลินเลย เพลินมากก็จะประมาณนี้
ใช่
ประมาณนี้ อ๋อไม่
เรา
พึบเลยนะ
ใช่เรากินน้อยอยู่แล้ว
อ๋อ